สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ บาลาเฮม ห้อง หกทับสิบเอ็ด เลขที่เจ็ด วันนี้จะมานำเสนอ การประเมินและวิจารณ์ งานทัศนศิลป์ นำเสนอครู Wiwat Sriveerachai รายวิชา สสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทัศนศิลป์สาม ส่วนเนื้อหานำเสนอ ภาพนี้ชื่อ Girl with a Pearl Earring ศิลปินโดยโยฮัน เฟอร์เมร์ ชาวดัตช์ ปีที่เขียน คศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ประเภทที่เขียน สีน้ำมันบนผ้าใบ ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า คูณ สามสิบเก้า เซนติเมตร สถานที่ พิพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมาริตฮอยส์ กรุงเฮก บางคนเรียกภาพนี้ว่าโมนาลิซาของชาวดัตช์ เพราะถูกเขียนด้วยโยฮัน เฟอร์เมร์ เฟอร์เมร์และผลงานของเขาน้อยมาก และภาพนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น ภาพนี้ไม่ได้ลงวันที่และไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นงานรับจ้างเขียนหรือไม่ ขอบคุณครับ